สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับนะครับวิธีตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับผม สำหรับสตรีมเมอร์นะครับผมว่าวิธีการตั้งค่าเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมก็จะอธิบายไว้ให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายผ่านทางโปรแกรม OBS นะครับว่าวิธีการตั้งให้มันขึ้นโชว์หน้าจอเนี่ยเวลามีผู้มาสนับสนุนเราเนี่ยนะครับมันจะขึ้นเป็นตัวอีกา มีเสียงนะครับผมแล้วก็เป็นรูปแบบยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก็เข้าไปที่ตัวหน้าเว็บไซต์ก่อนเลยนะครับขั้นแรกนะครับ ไปนะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามานะครับที่เว็บ nightco นะครับผม .com เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นปุ่มข้างบนนี้เลยครับที่เขียนว่า Triple S เนี่ยแหละหรือว่าจะเป็น SSS นะครับให้เราทำการกดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปถึงปุ๊บนะครับผมมันก็จะมาสู่หน้าต่างสตรีมเมอร์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าตรงจัดการข้อมูลนะครับผม การจัดการข้อมูลเนี่ยนะครับผมเราสามารถเลื่อนลงมาครับตั้งค่าเห็นไหมครับแจ้งเตือนการสนับสนุนตรงนี้ให้เราก๊อป นะครับหรือว่าคัดลอก URL ตรงนี้มานะครับผมเห็นปะเนี่ยคัดลอกนี้ปุ๊บนะครับกดยืนยัน หลังจากนั้นนะครับผมวิธีขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเข้าสู่ในส่วนของ OBS แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำการปิดออกไปนะครับทีนี้เรามาดูแบบ เต็มๆนะครับสำหรับตัว OBS ว่ามันทำยังไงนะครับข้างล่างนะครับผมเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับวิธีการ create ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้อง create ในส่วนของ คำว่า ไหนครับ browser นะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้ครับ เรากดที่ browser ขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วเราก็ตั้งชื่อตามใจชอบเลยว่าเราจะตั้งว่าอะไรใช่ไหมครับผมเขียนว่าอีกาแล้วกันนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ อีกาปุ๊บนะครับแล้วก็พอเป็นหน้าต่างแบบนี้เนี่ยนะครับให้เราทำการ นะครับเอา URL ที่เราก๊อปเมื่อกี้เนี่ยมาวางตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็กดโอเคได้เลยนะครับทีนี้เราก็เลื่อนครับว่าเราต้องการจะให้อีกาเนี่ยขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งไหนของหน้าจอนะครับก็ถ้าสำหรับของผมเนี่ยผมก็จะเอาไว้ตรงกลางเลยนะครับซึ่งผมก็เอาไว้ตรงนี้แหละนะครับตรงกลางนะครับเรียบร้อยก็คือประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับผมวิธีการแสดงนะครับผมว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าทำตามที่ผมบอกแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่คุณ stream อยู่นะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมีคุณ KNZ เนี่ยเป็นคน donate seed มาให้ผมใช่ไหมครับ578 มันก็จะขึ้นโชว์อย่างนี้เลยครับ แล้วก็มีเสียงอีกานะครับผม แล้วก็โชว์ตัวเลขชัดเจน โชว์ผู้สนับสนุนเราชัดเจนเลยนะครับผม ก็วิธีก็มีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ และนี่คือวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนผู้สนับสนุนนะครับ ก็ขอแนะนำเอาไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกๆการติดตามนะครับผม เงาะ Channel ครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวเกม Night Crows นะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม จุ๊บจุ๊บ